ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ หงเจอต่อโซซิดาดงัดพลังรั้งซูบิเมนดี้เดลิเมลรายงานว่าอีมาโนล อัลกวาซิล เทรนเนอร์เรอัลโซซิดาดเป็นแกนนำที่พยายามโน้มน้าวใจให้ซูบิเมนดี้อยู่กับทีมต่อไป โดยกุนซือที่ส่งซูบิเมนดี้ลงเล่นในทีมชุดใหญ่ครั้งแรกในปี 2019 ได้พบกับมิดฟิลด์รายนี้หลายครั้งในสัปดาห์นี้เพื่อล่อใจเขาให้บอกปัดลิเวอร์พูลซูบิเมนดี้เคยปฏิเสธอาร์เซนอลและบาเยิร์นมิวนิกเมื่อซัมเมอร์ที่แล้ว และตอนนี้เขาก็กำลังโน้มเอียงไปทางที่จะออกจากทีมมากกว่าที่เคย แต่อัลกวาซิลและผู้บริหารของลาเรอัลได้บอกกับนักเตะรายนี้ว่าทางเลือกที่ดีที่สุดของเขาคือการอยู่ในสเปนต่อไปอย่างน้อยอีกปี แหล่งข่าวจากสเปนแนะนำว่าส่วนหนึ่งในเสน่ห์ของสโมสรนั้นรวมถึงว่าชีวิตของซูบิเมนดี้ในซานเซบาสเตียนนั้นดีเพียงใด ผู้เล่นรายนี้มีเพื่อนมากมายในเมืองและชอบเดินเล่นในเทือกเขามอนเตอูกุลที่มองเห็นภูมิภาคแคว้นบาส เจราร์ด โรเมโลรายงานว่าการย้ายไปยังสโมสรลิเวอร์พูลของมาตินซูบิเมนดี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย และกองกลางรายนี้ก็ยังไม่ได้ปฏิเสธว่าเขาจะอยู่กับเรอัลโซเซียดาดต่อไปหรือไม่ คาดว่าวันนี้น่าจะเป็นวันตัดสินใจในอนาคตของเขา หลังจากที่เขากลับมาฝึกซ้อมตามปกติกับโซเซียดาดแล้ว พอจอยจากเดอะไทม์รายงานว่าเรอัลโซเซียดาดกำลังกดดันอย่างหนักเพื่อโน้มน้าวใจให้มาตินซูบิเมนดี้ปฏิเสธในการย้ายไปยังสโมสรลิเวอร์พูลการพยายามโน้มน้าวจากผู้บริหารระดับสูงของสโมสรไปยังซูบิเมนดี้ทำให้เป็นเรื่องที่ยุ่งยากมากแล้วสำหรับลิเวอร์พูลในตอนนี้ และหงแดงยังต้องตกลงกับโซเซียดาดเรื่องค่าตัวย้ายทีมหากนักเตะยินยอม เลวิสติลจากเมลสปอร์ตรายงานว่าอีมาโนล อัลกวาซิลผู้จัดการทีมเรอัลโซซิดาดได้พยายามพูดคุยกับมาตินซูบิเมนดี้อยู่หลายครั้งในสัปดาห์นี้ เพื่อพยายามโน้มน้าวให้เขาไม่ย้ายไปยังสโมสรลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้ อัลกวาซิลได้บอกกับซูบิเมนดี้ว่าชีวิตของเขาในซานเซบาสเตียนนั้นดีแค่ไหน มีทั้งภูเขาและอาหารรสเลิศบรรยากาศที่แสนดี และเน้นย้ำว่าชีวิตของเขากับที่นี่นั้นดีแค่ไหนผู้เล่นรายนี้มีเพื่อนมากมายในเมืองและชอบเดินเล่นในเทือกเขามอนเตอูกู ซึ่งมองเห็นภูมิภาคบาสที่เขาชื่นชอบเป็นอย่างมาก และตอนนี้สโมสรเองก็กำลังวางแผนให้เขาเดินทางไปเบอร์ลินในวันนี้เพื่อลงเล่นเกมกระชับมิตรอีกด้วย แต่หากซูบิเมนดี้ตัดสินใจย้ายออกจากสเปนซึ่งณตอนนี้ยังคงมีความเป็นไปได้สูง แม้ว่าผู้จัดการของเขาจะพยายามอย่างเต็มที่ในการโน้มน้าวแล้วก็ตาม ข้อตกลงดังกล่าวก็อาจจะสรุปได้อย่างรวดเร็วผู้บริหารและสโมสรเรอัลโซเซียดาดมีความตั้งใจอยากที่จะให้มาตินซูบิเมนดี้อยู่กับทีมต่อไปอย่างน้อยหนึ่งฤดูกาลหน้านี้ เรื่องอนาคตของเขากำลังจะชัดเจนขึ้นแล้วในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ มิเกล เลเกาเดนักข่าวจากนอติเชียเดกิปุสโกสื่อท้องถิ่นแคว้นบาสระบุว่ามีข้อสงสัยมากมายเกี่ยวกับการย้ายทีมของมาตินซูบิเมนดี้ในซัมเมอร์นี้เรอัลโซเซียดาดต้นสังกัดจะไม่มีอำนาจเลยหากสโมสรลิเวอร์พูลตัดสินใจใช้เงื่อนไขค่าฉีกสัญญา 60 ล้านยูโรในการคว้าตัวซูบิเมนดี้ดังนั้นซูบิเมนดี้จะเป็นคนตัดสินใจในขั้นตอนสุดท้ายและจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้าทุกอย่างขึ้นอยู่กับเขาเองเท่านั้นแล้ว ฟาบริโซ โรมาโนและคอร์ตออฟไซด์เปิดเผยว่าณตอนนี้ดีลของมาตินซูบิเมนดี้ขึ้นอยู่กับริชาร์ดฮิวผู้อำนวยการกีฬาของสโมสรลิเวอร์พูลเองแล้วสโมสรลิเวอร์พูลกำลังใช้ความสามารถของผู้อำนวยการกีฬาของสโมสรของพวกเขาในการโน้มน้าวใจผู้เล่นให้ยอมรับข้อเสนอและย้ายมายังถิ่นแอนฟิลด์ให้ได้พวกเขาต้องการหาทางทำให้ข้อตกลงนั้นสำเร็จได้ในที่สุดและพวกเขาเองก็มั่นใจและมองโลกในแง่ดีว่าจะสามารถบรรลุข้อตกลงนี้ได้ ค่าฉีกสัญญาของเขาคือ 60 ล้านยูโรรวมภาษีแล้วเป็นข้อตกลงที่แพงเลยทีเดียวแต่ลิเวอร์พูลต้องการทุ่มเงินก้อนโตกับเรื่องนี้ลิเวอร์พูลมีความมั่นใจว่าพวกเขาจะสามารถบรรลุข้อตกลงกับเรอัลโซเซียดาดได้หรือไม่ก็ใช้เงื่อนไขค่าฉีกสัญญาที่ว่านั้นไปเลยแน่นอนว่าผู้อำนวยการกีฬาของพวกเขามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อเอเย่นของซูบิเมนดี้และเขากำลังใช้สิ่งนั้นเพื่อหวังจะประสบความสำเร็จได้ในที่สุดตอนนี้ลิเวอร์พูลจะมุ่งเน้นไปที่ซูบิเมนดี้เพื่อทำการปิดดีลให้ได้เร็วที่สุดแต่จากนั้นในเร็วๆนี้อาจจะมีดีลอื่นๆเข้ามาสำหรับทีมหงส์แดงมากขึ้น ลีเลโวรายงานว่าดูเหมือนว่าจะไม่มีสโมสรไหนที่จะสามารถดึงดูดใจของมาตินซูบิเมนดี้ได้แล้วแต่การเข้ามาอย่างแข็งแกร่งของลิเวอร์พูลซึ่งเป็นสโมสรที่ชาบีอลอนโซไอดอลของเขาเป็นตำนานที่นั่นทำให้ตอนนี้ความรู้สึกของเขาได้เปลี่ยนแปลงไปทุกสิ่งทุกอย่างแล้วและซูบิเมนดี้ชื่นชอบลิเวอร์พูลแล้วในตอนนี้ ลิเวอร์พูลไม่แสดงท่าทีสั่นคลอนในการคว้าตัวมาตินซูบิเมนดี้ตามรายงานจากสกายสปอร์ตเยอรมนีมีรายงานตั้งแต่วันพุธว่ากองกลางวัย 25 ปีแสดงท่าทีพร้อมย้ายไปเล่นให้หงส์แดงส่งผลยอดทีมจากเมอร์ซี่ไซด์เร่งดำเนินการทำข้อตกลงกับเรอัลโซซิดาดเพื่อจัดการเรื่องค่าตัวกระนั้นเดียแอตเลติกกับเลโลโบเผยว่าหงส์แดงยังคงชั่งใจเกี่ยวกับขั้นตอนการจ่ายเงินว่าจะดำเนินการจ่ายเต็มราคาหรือพยายามหาทางต่อรองรวมถึงการประเมินเงื่อนไขการจ่ายเงิน ส่งผลให้เดลิเมลลงข่าวเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาว่าอีมาโนลอัลกวาซิลเทรนเนอร์ลาเรอัลกำลังกล่อมให้ซูบิเมนดี้อยู่กับเรอัลโซซิดาดต่อไปอย่างไรก็ตามหงแดงไม่มีท่าทีหวั่นเกรงกระแสข่าวดังกล่าวโดยทางสกายสปอร์ตเยอรมนีเชื่อว่าลิเวอร์พูลกำลังผลักดันอย่างหนักเพื่อหาข้อตกลงกับเรอัลโซซิดาดแต่ปัญหาไม่ต่างจากรายงานของเดียแอตเลติกและเรโลโบเพราะสื่อดังเยอรมนีระบุหงแดงยังคิดไม่ตกเกี่ยวกับขั้นตอนการจ่ายเงินว่าจะยอมซื้อสัญญา 60 ล้านยูโรหรือหาทางต่อรองซึ่งกรณีหลังอาจทำให้เสียเวลามากขึ้นกว่าเดิมอีกหลายวัน ฟาบริโซ โรมาโนยืนยันมาตินซูบิเมนดี้รู้สึกอยากจะย้ายไปร่วมทีมลิเวอร์พูลเป็นอย่างมากเขาเชื่อว่าลิเวอร์พูลเป็นสโมสรที่มีอะไรที่พิเศษจริงๆและตอนนี้เรอัลโซซิดาดกำลังกดดันให้ซูบิเมนดี้นั้นอยู่กับทีมต่อไปจริงๆดังนั้นพวกเขาจึงตกอยู่ในสถานการณ์ที่ซับซ้อนแต่ก็มีความหวังส่วนลิเวอร์พูลณตอนนี้พวกเขาเองก็ยังคงรอการตัดสินใจขั้นสุดท้ายของผู้เล่นรายนี้ ฟอเรียน แพทเทนเบิร์กนักข่าวสกายสปอร์ตเยอรมนียืนยันมาตินซูบิเมนดี้ตัดสินใจแล้วว่าเขาต้องการอยากที่จะเข้าร่วมทีมกับสโมสรลิเวอร์พูลโดยจะมีผลในทันทีตอนนี้ทางสโมสรลิเวอร์พูลกำลังเร่งการเซ็นสัญญากับซูบิเมนดี้โดยการเจรจายังคงดำเนินต่อไปโดยกองกลางทีมชาติสเปนวัย 25 ปีมีความกระตือรือร้นที่จะเข้าร่วมทีมหงส์แดงอย่างมากและบริษัทเอเจนซี่ของเขาคือ IW Global ซึ่งมี connection ที่ดีที่สุดกับสโมสรลิเวอร์พูลเนื่องจากพวกเขาเป็นเอเย่นให้กับชาบี้อลอนโซด้วยเช่นกันยังไม่ชัดเจนว่าลิเวอร์พูลต้องจ่ายค่าฉีกสัญญา 60 ล้านยูโรหรือไม่หรือว่าสามารถเจรจาต่อรองแบบผ่อนชำระเป็นงวดๆไป มิเกล เลดาวนอติเชียส เดกิปุสโกรายงานว่าส่วนหนึ่งของผู้คนที่ใกล้ชิดที่สุดกับมาตินซูบิเมนดี้ให้คำแนะนำเขาว่าอย่าปล่อยให้รถไฟขบวนนี้นั้นผ่านไปแต่ผู้เล่นดูเหมือนจะชัดเจนว่าเขาต้องการอยากที่จะย้ายไปร่วมทีมกับเดอะเรดแต่ก็ยังคงคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ต่อไปในเวลาเดียวกันที่ลิเวอร์พูลพวกเขารออย่างใจจดใจจ่อและมีเหตุผลสำหรับซูบิเมนดี้ที่จะไม่ยอมแพ้และอนุมัติขั้นตอนสุดท้ายในการติดต่อเรอัลโซเซียดาดและหารือเกี่ยวกับวิธีการจ่ายเงิน 60 ล้านยูโรซึ่งเป็นค่าฉีกสัญญาที่ไม่มีทางต่อรองได้ของเขา ซูบิเมนดี้สนใจประสบการณ์ในการเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาโดยตลอดและเดินตามรอยไอดอลของเขาอย่างชาบี้อลอนโซซึ่งเขารักษาความสัมพันธ์อันดีกับเขาไว้เพราะเขาไม่เคยหยุดให้คำแนะนำซึ่งเป็นแนวคิดที่ดึงดูดใจเขาเป็นพิเศษ ความสับสนของซูบิเมนดี้เปิดโอกาสให้มีความหวังน้อยมาก เพื่อหวังว่าเขาจะอยู่กับเรอัลโซเซียดาดต่อไปเนื่องจากลิเวอร์พูลยังไม่รับสัญญาณในการตัดสินใจในขั้นตอนสุดท้ายของเขาด้วยเช่นกันโซเซียดาดเองก็ได้เริ่มต้นใช้แผนโน้มน้าวใจซูบิเมนดี้เนื่องจากพวกเขาตระหนักดีว่าไม่มีอะไรจะทำในด้านการเงินสู้ค่าเหนื่อยที่ลิเวอร์พูลจะยื่นให้ไม่ได้และกลยุทธ์ของพวกเขาจึงขึ้นอยู่กับความรักและพวกเขาวางแผนที่จะจัดตั้งทีมเพื่อพยายามคว้าชัยชนะอีกครั้งหรือไล่ตามความฝันเช่นการเข้าสู่เส้นทางการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกครั้งในฤดูกาลหน้า มิเกล เลกาเดนักข่าวจากโนติเชียส เดกูปุสเกาที่เป็นสื่อท้องถิ่นแคว้นบาสและใกล้ชิดกับสโมสรเรอัลโซซิดาดก็น่าจะพอเดาได้แล้วว่ามาตินซูเบเมนดี้นั้นมีใจให้กับลิเวอร์พูลจริงๆและตอนนี้ต้นสกัดของเขาก็กำลังกดดันใส่เขาอย่างหนักและนั่นเป็นสัญญาณที่ชัดเจนเลยว่าเขาอยากที่จะย้ายทีมจริงๆแล้วนะครับ ซูบิเมนดี้คือใคร 5 ข้อรู้จักนักเตะลิเวอร์พูลและแมนยูอยากได้สมบูรณ์แบบสำหรับกองกลางหมายเลข 6 ชาบี้อลอนโซเคยชมมาแล้วเปิด 5 ข้อรู้จักมาตินซูบิเมนดี้กันให้มากขึ้นหลังมีข่าวทั้งลิเวอร์พูลและแมนยูให้ความสนใจ ลิเวอร์พูลสนใจที่คว้าตัวมาตินซูบิเมนดี้กองกลางทีมชาติสเปนของเรอัลโซเซียดาดมาเข้าถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงเปิดตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้โดยที่นักเตะมีเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ 60 ล้านยูโรก่อนหน้านี้มีข่าวว่าบรรดาสโมสรยักษ์ใหญ่ในยุโรปทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาร์เซนอลและบาร์เซโลนาต่างให้ความสนใจมิดฟิลด์ตัวรับทีมชาติสเปนชุดแชมป์ยูโร 2024 มาแล้วเหมือนกัน วันนี้เราจะไปทำความรู้จักกับซูบิเมนดี้ให้มากขึ้นใน 5 ข้อดังนี้ 1. เส้นทางลูกหนัง ซูบิเมนดี้เกิดในแคว้นบาสก่อนเข้ามาอยู่กับอะคาเดมี่ของเรอัลโซเซียดาดทีมรักของตัวเองเมื่อปี 2011 ตอนอายุ 12 ขวบ ซูบิเมนดี้ก้าวขึ้นมาอยู่ในทีมชุดใหญ่ของเรอัลโซเซียดาดเมื่อปี 2019 และได้โอกาสลงเล่นเกมแรกในลาลิก้าด้วยการเป็นตัวสำรองนัดชนะเคตาเฟ่ 2-1 จนถึงเวลานี้ซูบิเมนดี้ลงเล่นให้โซเซียดาดในทุกรายการไปแล้ว 188 เกม โดยเป็นเกมลาลิก้า 144 นัดทำได้ 7 ประตู 2. สไตล์การเล่น ซูบิเมนดี้ทำหน้าที่เป็นกองกลางตัวรับ แต่เขาไม่ได้มีจุดเด่นแค่การตัดเกมเท่านั้น เพราะยังทำได้เยี่ยมในการผ่านบอลและหาช่องจ่ายให้เพื่อนได้ดีอีกด้วย ดาวเตะวัย 25 ปีสามารถสร้างความสมดุลให้กับแดนกลางและแข็งแกร่งในการเล่นพื้นที่แคบๆ รวมทั้งเก็บบอลภายใต้ความกดดันได้ดีอีกด้วย ถือว่าเป็นกองกลางหมายเลข 6 ที่สมบูรณ์แบบ 3. สถิติไม่เป็นรองใคร ตามสถิติของเว็บไซต์ WhoScored เมื่อเดือนมกราคมออกมาว่าไม่มีนักเตะลาลิก้าคนไหนที่ได้ครองบอลในแดนกลางมากกว่าซูบิเมนดี้อีกแล้วนับตั้งแต่ฤดูกาล 2022 ถึง 2023 ในฤดูกาลที่แล้วซูบิเมนดี้มีสถิติเข้าสกัดชนะ 55.1% ตัดบอลได้ 37 ครั้งหรือเฉลี่ยอยู่ที่ 1.25 ครั้งต่อเกม นอกจากนั้นในการเล่นลูกกลางอากาศก็ยังทำได้ดี โดยเอาชนะดวลกลางอากาศสูงถึง 61.1% รวมทั้งยังแย่งบอลกลับคืนมาได้สูงถึง 169 ครั้งในฤดูกาลที่แล้วอีกด้วย 4. ชาบี้ อลอนโซอย่างยกย่อง ชาบี้ อลอนโซกุนซือไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเคยร่วมงานกับซูบิเมนดี้มาแล้ว ตอนที่ทำหน้าที่คุมทีมสำรองของโซเซียดาดระหว่างปี 2019 ถึง 2022 อดีตกองกลางทีมชาติสเปนและลิเวอร์พูลกล่าวชมซูบิเมนดี้ว่า มาตินเป็นนักเตะที่โค้ชทุกคนอยากมีไว้ในครอบครอง เขาเป็นนักเตะที่ฉลาดและมักคิดถึงเพื่อนร่วมทีมก่อนตัวเองเสมอ เขามีความสามารถและช่วยทำให้นักเตะรอบๆตัวเขาเล่นได้ดีขึ้น เขายังรู้ว่าต้องทำอะไรต่อก่อนที่บอลจะถูกส่งมาที่เขา เขามีความสามารถในการจัดระเบียบเกม ผมชอบทำงานกับเขาอลอนโซเผย 5. ติดทีมชาติสเปนมาทุกระดับ ซูบิเมนดี้ผ่านการเล่นกับทีมชาติสเปนมาแทบทุกรุ่นทั้ง U17 U19 U21 U23 และชุดใหญ่ตั้งแต่ปี 2021 ซูบิเมนดี้ลงเล่นให้ทัพกระทิงดุไปแล้ว 10 นัด และอยู่ในชุดคว้าแชมป์ยูโร 2024 โดยลงมาเป็นตัวสำรองและทำผลงานเยี่ยมในนัดชิงชนะเลิศที่ชนะทีมชาติอังกฤษ 2-1 หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ